สวัสดีค่ะ พบกับพี่นัทเช่นเคยค่ะ กับช่วง Daily English ใครๆก็พูดได้ค่ะ แล้ววันนี้นะคะพี่นัทก็ยังมีคำศัพท์เกี่ยวกับแฟชั่นมาฝากน้องๆ เช่นเคยค่ะ ซึ่งคำนี้นะคะเชื่อว่าน้องๆ เคยได้ยินอย่างแน่นอนและทุกคนก็เคยใช้คำนี้มาบ้างแล้ว นั่นก็คือคำว่า fashionista fashionista ซึ่งหมายถึง fashionista นั่นเองค่ะ แล้วคนที่เป็น fashionista หมายถึงคนแบบไหน ง่ายๆเลยค่ะ คนที่เป็นผู้นำแฟชั่น หรือชอบแต่งตัวตามแฟชั่นนั่นเองค่ะ ซึ่งในวงการบันเทิงไทยนะคะ มีอยู่หลายคนค่ะที่ขึ้นชื่อว่าเป็น fashionista เมืองไทยค่ะ หนึ่งในนั้นก็คือชมพู่อารยานั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าการแต่งตัวของนางนั้นสุดยอดมากๆเลยละค่ะ และใครๆก็ยอมรับนะคะว่าเธอเป็น fashionista อันดับต้นๆของเมืองไทยเลยละค่ะ ถ้าเราจะชมคนอื่นนะคะว่าเธอเนี่ยเป็น fashionista ตัวจริงเลยก็ต้องชมว่า "You're a real fashionista. You're a real fashionista." ซึ่งแปลว่าเธอนี่เป็น fashionista ตัวจริงเลยละค่ะ เมื่อพูดถึงคนที่เป็น fashionista นะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะจะเป็นคนที่ติดตามเทรนด์ติดตามแฟชั่นตลอดเวลาหรือว่าให้ความสนใจเกี่ยวกับแฟชั่นมาก ๆ นั่นเองค่ะ ถ้าเราจะบอกว่าเราสนใจเรื่องแฟชั่นอยู่แล้วนะคะ ก็จะต้องพูดว่า "I'm always interested in fashion. I'm always interested in fashion." ซึ่งแปลว่าฉันเป็นคนที่สนใจเรื่องแฟชั่นอยู่แล้วนั่นเองค่ะ หรือถ้าบอกว่าชอบติดตามเรื่องของแฟชั่นนะคะ ก็จะต้องพูดว่า "I like to keep up with the latest fashion trends. I like to keep up with the latest fashion trends." ซึ่งแปลว่าอะไรที่เป็นเทรนด์ล่าสุดเนี่ยจะต้องติดตามอยู่เสมอนั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็คือ Daily English ใครๆก็พูดได้ประจำวันนี้ค่ะ ติดตามได้ทุกวันในรายการห้องข่าวเยาวชน หรือจะดูย้อนหลังผ่าน youtube.com search คำว่า Daily English ใครๆก็พูดได้ก็เจอทันทีค่ะสำหรับวันนี้พี่นัทลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Discovery Channel.